ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิป ลุ้นทายไฮโล EP7 นะฮะ EP7 นะวันนี้ผมจะมาเขย่างานวัดดวงเหมือนเดิมนะครับเป็นลูกเต๋าวัดดวง5หุ่นครึ่งนะครับ จาน วัดดวงนะครับลายมังกรธรรมดาฝาสีธรรมดานะครับไม่มีอะไรพิเศษนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเขย่าหน้าลายบ้างแล้วกันเนาะเพราะหลายท่านเห็นเขย่าสีสองมาเยอะแล้ว มาดูซิว่าเขย่าหน้าลาย10เปิดท่านจะทายถูกกี่เปิดนะครับ10เปิดท่านจะทายถูกกี่เปิดนะครับส่งผลการทายของท่านมานะครับเป็น ข้อความนะครับมาบอกผมหน่อยนะครับว่าเปิดที่1ท่านทายอะไรถูกไหมเปิดที่2ท่านทายอะไรถูกไหมหรือเปิดที่3ท่านทายอะไรลงทุนไปเท่าไหร่ถูกหรือผิดอะไรยังไงนะครับมาร่วมกันนะครับเพื่อเป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ของท่านนะฮะ ท่านทายผมถูกท่านก็ทายคนอื่นถูกนะครับเริ่มกันเลยนะครับ ไฮโลนะครับหน้าลายนะครับเปิดที่1นะครับผมจะเขย่าเต็มความสามารถผมนะครับผม เปิดที่1นะครับ ชอบตัวไหนทายเข้ามานะครับชอบตัวไหนทายเข้ามาได้เลยนะครับผมแล้วก็ส่งข้อความมานะครับถ้านิ่งแล้ว ผมเปิดนะครับมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ2 4 5เปิดที่1ก็11ไฮโลเลยนะครับ5 4 2นะฮะ ต่อไปเปิดที่2นะครับมาดูซิว่า10เปิดท่านจะทายถูกกี่เปิดนะครับ เปิดที่2นะครับ ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้นนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาท่านที่รับชมนะครับผมก็จะพยายามให้มันเร็วขึ้นนะครับกระชับขึ้นนะครับเพื่อจะได้ไม่รบกวนเวลาของท่านที่ดูนะครับเปิดที่2นะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า10เปิดท่านจะทายถูกกี่เปิดนะครับ5 5 6เปิดที่2นะครับ5 5 6สูงนะครับนะครับเปิดต่อไปเปิดที่3นะครับมาชมพร้อมกันครับ ชมนะครับ ขึ้นตัวไหนผมก็ตั้งอย่างนั้นเลยนะหน้าลาย ร่วมสนุกกันนะครับมาดูกันนะครับเสริมสร้างประสบการณ์ตัวท่านเองนะครับของพวกนี้นะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์อยู่ที่ชั่วโมงบินนะครับท่านที่จะเล่น ได้มากกว่าเสียนะครับท่านต้องมีสิ่งนี้นะฮะ มันไม่ใช่เรื่องวัดดวงนะครับมันเป็นเรื่องความน่าจะเป็นความเป็นไปได้นะครับเปิดที่3นิ่งนะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับลุ้นพร้อมกันนะครับ 5 เอียว5 11ไฮโลนะครับ3เปิดนะครับเป็น11ไฮโลนะครับ มี11ไฮโล2เปิดมีสูงเปิด1นะครับ ต่อไปเปิดที่4นะครับ ผมเขย่าเต็มที่นะครับเต็มความสามารถนะครับผม เปิดที่4แล้วนะครับชอบตัวไหนก็เล่นนะครับอย่างที่บอกนะครับไฮโลนะมันไม่มีอะไรที่มันตายตัวนะครับบางทีเราเล่นได้เปรียบนะครับเล่นได้เปรียบก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เงินนะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับมีหลายท่านนะครับที่ส่งคอมเมนต์มาอะไรต่างๆนานาไม่เป็นไรครับท่านมีความคิดบวกหรือความคิดลบท่านส่งมาได้ครับผมรับฟังหมดนะครับ ท่านที่เก่งก็มีนะครับท่านที่ไม่เก่งก็มีนะครับไม่เป็นไรครับที่แห่งนี้ก็คือทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผม เปิดที่4นิ่งนะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับ4 5 6อ้าว4 5 6ขึ้นอย่างนี้เจ้าก็ไม่น่าจะดีนะครับเปิดที่4แล้วนะครับ ต่อไปเปิดที่5นะครับนะเปิดที่5นะครับผม โอเคครับ ชอบตัวไหนก็ส่งผลมานะครับมาร่วมทายกันนะครับเล่นสนุกกันนะฮะ ฝึกตัวท่านเองแหละนะครับเปิดที่5นะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับผมเปิดที่5นะครับลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับผมกับท่านที่รับชมอยู่ก็จะเห็นพร้อมกันนะไม่มีการตัดต่อแล้วอาจจะมีการเพิ่มดนตรีเพิ่มอะไรไปเพื่อให้ฟังดูแบบ มีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับแต่คลิปก็ไม่ตัดต่อนะครับถ่ายยังไงก็เผยแพร่อย่างนั้นนะครับคลิปเปิดที่5เปิดนะครับ3 4 4 11ไฮโลนะครับ3 4 4เขย่ามา5เปิด11ไฮโลไป3เปิดนะโอ้วันนี้ถือว่าขึ้นดีนะไฮโลขึ้นดี ต่อไปเปิดที่6นะครับ ชมนะครับ ฝึกนะครับท่านที่เขย่าก็ฝึกเขย่านะครับท่ามาตรฐานที่ผมเคยบอก การจับถ้วยจับฝาจับลูกมันมีประโยชน์หมดนะฮะท่านที่ฝึกบ่อยๆฝึกบ่อยๆมันจะเกิดความคุ้นเคยกับมันนะครับจะสามารถบังคับได้นะไม่ใช่ว่าบังคับไม่ได้นะผมยังเชื่อเรื่องการฝึกฝนการฝึกซ้อมนะครับหลายท่านที่มาให้ผมแนะนำ หลายท่านก็ดีขึ้นนะฮะ นะครับ นิ่งแล้วนะครับเปิดน่าจะประมาณนี้เปิดที่6แล้วนะนิ่งแล้วนะครับนิ่งผมเปิดนะครับ 3เอียว4อ้าวพันโลเลยครับ ต่ำแล้วนะครับเปิดที่6แล้วครับ4 3เอียวนะครับนะครับ ต่อไปเป็นเปิดที่7นะครับนะครับ นะครับผมชมพร้อมกันนะครับ เปิดที่7นะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับส่งทายเข้ามานะครับเปิดที่7รับชมพร้อมกันนะครับผมก็ลุ้นนะครับผมตะแคงตัวลุ้นช่วยเลยนะเปิดที่7นะครับ6 3 4นะครับ สูงนะครับ6 3 4นะครับนะครับ ต่อไปเปิดที่8นะฮะ ชมพร้อมกันนะครับ เสียงค่อนข้างที่จะเพราะนะครับสังเกตนะครับลูกเต๋าเสียงมันจะตกพร้อมๆกันเลย มันจะตกพร้อมกัน นิ่งแล้วผมเปิดเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเปิดที่8นะครับ3 2 3นะครับตามไม้แล้วนะครับเป็นคู่3นะครับ3 2 3นะครับต่อไปเปิดที่9นะครับ ชมนะครับ เต๋าไหลไม่พร้อมกันนะครับเต๋ามันจะไหลลักษณะ ที่ว่าเตะตูดกันนะครับการไหลของมันนะฮะ ท่านใดที่เคยฟังคลิปผมแล้วก็ ลองดูนะครับถ้าไหลอย่างนี้นะครับอันนี้ผมพูดก่อนว่าเคยลงบอกแล้วมันจะเป็นยังไงแต่ไม่รู้นะว่าเล่นจริงท่านจะฟังออกลักษณะไหนนะครับ เปิดที่9นะครับเปิดที่9ผมเปิดนะครับนิ่งแล้วผมเปิดนะครับลุ้นไปพร้อมกันนะครับ2เอียวเอียวนะครับเปิดที่9เป็นต่ำแล้วนะครับ3 9เปิดเป็น11 3เปิดนะฮะ11 3เปิด สูง3เปิดต่ำ3เปิดนะครับ9เปิดเป็น11 3เปิดสูง3เปิดต่ำ3เปิดต่อไปเปิดสุดท้ายนะครับทีนี้มาดูว่ามันจะขึ้นอะไรแล้วกันเนาะเปิดสุดท้ายนะครับ ชมนะครับ เปิดสุดท้ายนะครับเปิดที่10นะครับ นะครับ ส่งผลเข้ามานะครับมาร่วมสนุกกันนะครับ นิ่งแล้วนะครับนิ่งแล้วผมเปิดเลยนะครับเปิดที่10นิ่งแล้วนะครับทุกอย่างนิ่งแล้วนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นของตั๋วของอะไรเรียบร้อยนะสมมตินี่พูดจากประสบการณ์จริงที่เคยผ่านมานะนิ่งแล้วเปิดเลยนะครับ เปิดที่10เปิดนะครับ3เอียว6ตายต่ำครับ10เปิดนะฮะ10เปิดมี11 3เปิดสูง3เปิดต่ำ4เปิดนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้มาทายกันนะครับท่านใดทายถูกก็ส่งผลเข้ามาดูนะครับว่าทายถูกกี่เปิดนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ